เอ้ย โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว
ป้ายยังไม่มีเจ้าของ
ยังไม่มีเจ้าของเหรอ เอาหาเจ้าของป้ายก่อนทีนี้ ป้ายหนาเต้นลูกไส้เลยบัดนี้เพื่อนจะเป็นเจ้าของ
แต่ว่ามันจะมีสีเขียวของเขียวๆนะ
อ๋อเขียวๆเหรอ ไปดูตรงนั้นดิตรงนั้นดิ หมอเอาให้ร้านไปอ่ะ
อย่าเว้าแล้วเขามีไม่หลุด
ตัวนี้ไม่เหมือนกันเหรอทำไมตัวนี้เป็นแบบเงาๆ
อันนี้จะสูงอยู่ที่2 เมตร อันนี้จะอยู่ที่180แม่ทำแค่นี้พอเนี่ย อันนี้จะแตก อันนี้จะอยู่ที่ความกว้าง120ยาว200อันนี้ก็จะเป็นออกสีส้มๆ
สีส้มๆเหรอ เป็นจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะ
อันนี้ ส่วนอันนี้ เป็นแบบนี้
ว้าวอ่ะโอเคโอเคจับให้หน่อย
อันนี้มันจะเห็นพระธาตุเชิงชุม ไหมแต่
เต้ระวังโดนแม่
คนก็สอน
โอ้หล่อเลย โอเค มัน
อันนี้
มาละ
ก็ยัง
หล่อเลย เต้งต้องเอามันกลางตรงนี้ เต้งต้องเอามากลางตรงนี้เอามากลางตรงนี้
แม่แม่ แม่ข้าวเหนียวหันมาให้แม่แม่ดูด้วย แม่แม่สวยป่ะแม่แม่
เต้งไปด้านนู้นให้แม่ค่ะเดี๋ยวมะม่วงด้านนี้ <laughs>
สวยแท้
อันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของ
อันนี้ยังไม่มีเจ้าของ
ยังไม่เจ้าของจองไม่ได้
อันนี้ออกสีออกส้มๆ
มีวัดพระธาตุเชิงชุมนั่นเป็นอ่ะ
อันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของผู้บ่าวสกลนะคะ
โอ้งามแท้
สกลของแท้
แม่แม่จองเลยนะคะแม่แม่
อันนี้พื้นนึงแล้วก็มีอีกพื้นนึงเป็นเขียวๆได้พื้นนึง
ไม่
หนึ่งสีเขียว
หนูไม่ได้เจาะจงใครนะคะ
เป็นเขียวๆชุดไทยวะ
ไม่ชุดใคร ใคร
เออชุดไทย
ใครเลือกเลย
โอ้งามงาม
ไม่ชุดใคร ชุดใครเลือกเลย อันนี้ชุดแม่เอง
เอาตัวนู้นเอาตัวนู้นมากางดูทับตัวนี้ก่อน
เอาอีกแล้วแม่ว่า นี่ดูรอดู
เออ เดี๋ยวเขาเบิ่งสีนั่นบ่เดี๋ยวเป็นจังไดเพราะว่าเวลามันถือกับแสงไฟมันก็สีอีกแบบหนึงเนาะ
อันนี้ชุดแม่ตายของแม่ตายมารับผิดชอบ
เออ
ของแม่ตาย
แม่ตายกับใคร แม่ตายกับใคร
กับแม่
กับใคร
แรงมากเลย
แม่ตายกับแม่ อะไร
แม่แล้วก็แม่ตุ๊ก แม่ตุ๊ก
เพิ่งเฮ็ดไปใหม่ๆเลย
บอกแม่ตุ๊กมารับ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเพิ่นว่าแม่ตุ๊กฟังแล้ว
แม่ตุ๊กฟังแล้ว
ฟังแล้วรายงานตัว นี่ โอ้ย กินแห้งอีกเดียวแม่
กินผักเนาะ
ปาด
อันนี้บอกแม่ตายรับผิดชอบด้วย แม่ตายอยู่ในไลฟ์หรือเปล่า
อันนี้ชุดไข่ อันนี้สีไข่รับผิดชอบด้วยนะ
สีไข่ สีไข่ สีเขียวๆ อ่ะ
สีเขียวดีงาม
สีเขียวไม่รักรับผิดชอบ แม่ดาว
เออ ไปเก็บบินแล้ว
โอเค
บิน
สกิน
เพราะเขาว่าจะเฮ็ดไอ้แล้วก็ไปเอามาเลยค่ะ
ไอติมมือ
มื้อนี้ มื้อนี้ลูกชายยังบ่มีมาลัยเด้อมื้อนี้ บ่มีจักบาทเลยได้เฮามื้อนี้
บ่มีจักบาทอีหลีเลยมื้อนี้
คนเฮ็ดมาลัยนี่สิพากันหนีไปนอนแล้ว เออ เขาแจ้งเหรอ
มันเริ่มแล้วเนี่ยนะ
แม่ให้ค่ากาแฟเด้อ คนละ 2 ถ้วย
ป๊าด ขอบคุณแม่ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ ได้ค่าขนมแล้วพี่น้อง ได้ก้อยมะนะแล้วเด้อ นี่เด้อ เอาน้องมานะได้แล้ววะ
ลูกเรียนให้แม่ละ
ไม่ ไม่ แม่บอกว่าสิเอารวมในบ้านพลังรัก แจ้งแม่โส
แม่โสระยา ขอบคุณแม่ข้าวเหนียวมะม่วง 400 คะแนน
แม่ให้ค่ากาแฟ
จ้า แม่ขอบคุณนะ
บอ ตบเอาก่อนแม่
เออ
เปลี่ยน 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 เปลี่ยน
เอา
เปลี่ยนแม่ แม่ สิเปลี่ยนนะวะ เปลี่ยนนะลูกเด้อ
อันนั้นน่ะโทรหาเพิ่นหลาย
แม่ไปรอหน้าเวที
โอเคแม่
ไปเดี๋ยวพี่เอาเลยมาให้เรา
ห้องน้ำอยู่พุ้นเด้อแม่ ห้องน้ำอยู่ในตลาดทางพุ้น 3 บาท
มีเหรียญอยู่บ่
อาพับเลย
มาดีมัน
ไปเบอร์ เบอร์ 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 แจ็คไปหิวมาแล้วใส่
โอ้ยแรงมาก
อันนี้
เด้อ แม่กระถิน
เม็ดกระถินกับอันข้าวปุ้นเด้พี่น้อง แต่ว่าของซุมแคทบ่เคยกิน ซุมแคทเคยกินแต่
เอามาไว้เขา
อีหยังก็แม่ ยอด ยอด
ยอดกระถิน
ยอดกระถินน้ำบ่เอิ้น
เกษตรน้ำ
เกษตรน้ำบ่
เกษตรต้น
เกษตรน้ำบ่กิน กินมันแห้ง
ไม่ ไม่ ก็พูดถึงอันคันข้าวปุ้นเขาจะกินแต่อันนั้น แต่ว่าเขาบ่เคยกินแบบเป็น
ถ่ายรูปให้เราเบิ่งแม่ดาว ให้
ต้น
สีเขียวมันนั่น
เออ ว่าแม่ดาวรับผิดชอบแล้วก็แม่ดาว
ผู้รายงานข่าวสาร <laughs> อ่ะยายออกอ่ะ เอาแต่หัวก็ได้มั้ง เอาแต่หัวก็ได้
สาวรายงาน นี่เห็นอยู่ในไลน์
เออ แม่ดาวมาหรือยัง นั่นไงมาแล้ว 400 คะแนน
ขอบคุณ 400 คะแนนแจ้งรายชื่อด้วยนะครับ ไปหน้าเวทีแล้ว
ไป
อ่า
กูแม่นั่งนั่ง
ว่า
ไปได้พ่อแม่นั่งนั่ง
ไปน้ำลูกบ่
อะไรไทยน้ำลูกเดี๋ยวยังไปไทยก็ได้แต่งตัวก็ทันแล้ว
ว่าพูดถึงว่าจะได้น้ำลูกหรือได้น้ำกันกันไปกันเองบ่
ไทยทำหา
เก็บแล้วมันบินแบบ บินแห้ง
เดี๋ยวไปซื้อกระบอกมาใส่เขาต้องรอที่
300 คะแนนแจ้งรายชื่อด้วยครับคุณแม่
เอาความยาว 130เอาไว้ใส่ ใส่อันนี้เป็นกระบอกใส่
เดี๋ยวลูกไส้ลูกไส้ก็ขึ้นสากเลยแม่
เราจะทำการม้วนใส่กระบอก
แมนนี่ละต่อเนี่ย
แม่ชอบไปเขาบอกเป็นรอบแม่นั่งกินของคุณอยู่
แล้วเปล่าอันนี้
เดี๋ยวผมลองไปใส่
กดดันขนาดนี้
ถือให้หน่อย
โอ้ยยืน
สวยมากเลยสีเขียว
นั่นแหละค่ะหนูเอามาตามหาเจ้าของเรียบร้อยแล้ว แม่มากันเองแม่
แม่รัก ไปหาเด้อจ้าแม่ไปกันจ้า เอาดีๆเด้อ
แม่แม่มา เอามาได้มาได้โอ้ เพราะว่า ที่ยืนลง เดี๋ยวรองเท้าให้เพิ่น
แล้วเขาจะมาเอาหมออย่างนอก คนละเตยล่าวันจะมาเอา เตยล่าจะมาเอา
เอาสำหรับพี่น้องสักคลิปนี้แค่ขอความสนิทคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า